ป้ายนี้เหรอ ถ่ายรูปหมู่กันเปล่า
ถ่ายเลยมา
ถ่ายรูปหมู่ก่อน
ให้ให้อันนี้เท่าไหร่ ให้ไก่เท่าไหร่เขาอะเหมาอะห้าร้อย
ก็เดี๋ยวให้ติ๊กเขาไปพันหนึ่งก็ได้
ก็ไม่ก็ให้รวมเป็นหนึ่งพันหรืออะไร
ไม่รวมไปพันห้า
ไม่ไม่ลง
เอาเป็นรวมเป็นพันห้าเหรอ
เออก็ให้ติ๊กเขาไปเถอะพันหนึ่งเพราะว่าเขาพาสวดพานู่นพานี่ไง
อ่าโอเค เออ
ก็ทำบุญไปไม่เป็นไรหรอก
อืม
เพราะคนอื่นมันดูไกด์บางคนเขาเดินเนาะแต่นี่อันนี้พาทุกจุด
เออไม่สนใจ ถ่ายพี่ไกด์ถ่ายหน่อย
เดี๋ยวเราก็ต่อคิวตรงนั้น
ผู้พิชิตถ้ำเนี่ย
พี่ไกด์พี่ไกด์
อ๋อขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้
อ๋อได้ได้ได้
ไม่เดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้น
อ้าวแล้วเราก็มาทางนี้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวก็มางี้
อ่ะแล้วไหนบอกตอนแรกบอกว่าไม่กลับทางนี้ไง
ไม่ใช่ นี่เขาต้องไปทางนู้น
หมายถึงว่าป้ายไง
ก็นี่ไง ต้องลงไปข้างล่างก่อน แล้วก็ขึ้นมาแยกนี้แล้วก็ไปทางนู้น
เพราะว่าเดี๋ยวต้องขึ้นมาจุด อันนี้จุดจุด อันนี้เฉยๆ
ให้ก็ให้กระเป๋าไว้เนี่ยเหรอเอาไว้ได้ไม่หายหรอก
ไว้ได้เหรอ
ให้เจ้าดูในคลิปเขาว่าไว้กัน ไม่ไม่มันไม่หายหรอก
ในกระเป๋า
มีแค่น้ำ
ไปครับพร้อมแล้วลงเลยครับเอาเก็บไว้ก่อนเราจะไปถ้ำนาคีวันนี้ครับห้ามส่งเสียงดัง
สัมภาระวางไว้ครับ
เก็บน้ำก่อนนะครับ เก็บน้ำก่อนนะครับ
สัมภาระวางไว้ตรงนั้นนะพี่
ครับผม
สัมภาระวางไว้นี่เหรอครับ
ฝากไว้ ฝากไว้ครับผม
สัมภาระฝากไว้หมดเลย
ฝากไว้ก่อนก็ต้องเอาไปครับ
เนี่ยวางไว้ตรงนั้นนะ
ลงไปข้างล่างเลย
เอาเอาแค่กระเป๋า
นี่ไงก